สวัสดีค่ะ วันนี้ <coughs> เรามาอยู่ที่สุโขทัยกัน แต่ว่าพี่จะมาสอนการตั้งเวลานะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนนะคะเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่ค่ะแถบสีอันเนี้ยค่ะอ่าให้เรากดไปที่แบม บอมแบม
แม่อยู่ในห้องแม่อยู่ในห้อง
แบม
แม่อยู่ในห้องแม่อยู่ในห้องที่หัว
แบมมาโหลดเกมทำไม โหลดเกมทำไม
อย่างนี้นะคะอย่างนี้
แอม
อ่ะทุกคนคะ
เข้าห้องยายเล่นเซ
อ่ะทุกคนคะต่อไปนะคะ ให้เรากดไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ ที่เรามีของบัวนะคะ มีกล้องถ่ายรูปแบบแบบแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปโหลดอะไรเลย อ่ะเสร็จแล้วแบมโยดเสร็จแล้วให้เข้าไปที่สาม
นั่งกินนั่งกิน
เสร็จแล้วให้เข้าไปที่สามเหลี่ยมนะคะอ่ะ
อะไร
กดจะบัวจะเอาสามสามวินะคะ
ฮะ
ทุกคน กดซ้ำไปสองครั้งค่ะ
ด้วยเหรอ
หันหน้ามาหาเรา อ่า หันหน้ามาหาเราแล้วก็อ้าวไม่ใช่ <laughs> ทุกคนนะคะ ถ้ากรณีใครเป็นแบบนี้นะคะ อย่าอย่าเพิ่งกดกันเลยนะคะ ทุกคน อ่า กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ตรงนี้เลยค่ะ อ่ากดสามวิเหมือนเดิมสามวินะคะสามวิ
ไม่เอามันเอา
อ่า แล้วก็ อ่า ทุกคนนะคะก็จะเห็นนะคะว่า ลุงนางปี๊ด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 
พี่หนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดี
ลุงหนึ่งลุงหนึ่ง
มารับมารับแบมแบมเหรอ
ได้แล้วนะคะ บางคนนะคะอาจทำได้อ่าแต่เราจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งไปที่สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้เลย แล้วก็กดตรงสามวิค่ะสามสามวิตรงนี้เลยนะคะสามสามวิตรงนี้เลยนะคะทุกคน
ห้ามวิ่งนะจะลื่นนะนี่เห็นไหมตาทุเรียนเห็นไหม
กด ซ้ำห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็
ตาทุเรียนมันจะวิ่งห้ามวิ่งนะแบม
ถ่ายรูปเลยค่ะ
แบม
เรามาดูนะ
อ่า มันก็จะถ่ายแล้วใช่ไหมคะทุกคนคะอ่า เราไปทำกันดูเลย
ถามว่าอะไร
คะ
เฮ้ยมันขึ้นไปถึงนี้
กินข้าวแล้วค่ะ
ไปบุญนะไปบุญนะ
บุญกินข้าวแล้วค่ะ เอ่อหนุนไข่พะโล้ค่ะได้เสร็จแล้วนะคะ หรือถ้าของใครนะคะ กดไปที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสอนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ทุกคน
อะไรล่ะ
อ่าเราไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปเลย
ปิดปิดปิดกล้อง